ท่านเป็นพระผู้ใหญ่ที่ทรงวิทยาคมเก่งกล้ามีความสามารถปากต่อปากปากต่อปาก ศึกษาพระธรรมวินัยแล้วท่านออกธุดงค์ครับออกไปพระพุทธบาทออกไปทิศเหนือไปถึงชเวดากอง พิเศษของท่านคุยกับอีกาได้คุยกับปลาปลากระเป้าได้ ครับสวัสดีครับมีหลายท่านบอกจะให้พูดเรื่องหลวงพ่อกันพระญาติการามหลวงพ่อกันธรรมโชติก่อนที่จะไปถึงหลวงพ่อกันต้องเล่าถึงบริบทอยุธยาหลังจากแตกก่อน สองพันสามร้อยสิบ เนี่ยครับบ้านเมืองสาแหลกขาดคนออกจากเมืองอยุธยาไปหมดเลยครับก็ต้องมาคุยกันเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าพระคุณเจ้าก็หนีเป็นนะครับทั้งวัดในเมืองส่วนหนึ่งอาจจะถูกต้อนไปด้วยกับเจ้านายตอนนี้วัดนอกเมืองแหละครับก็แตกกระสันสั้นเซนนะครับหนีกันไปอยุธยาล้างหมดละครับพระสงฆ์องค์เจ้าไม่มีใครอยู่ก็มีพระในตำนานนามว่าหลวงพ่อรอดนะครับที่เป็นตำนานว่ารอดจากเสือกินเสือกัดหรือท่านดุเหมือนเสือ หลวงพ่อรอดเสือนั้นเป็นพระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งไปอยู่วัดระฆังพระผู้ใหญ่ในวัดระฆังและก็สมเด็จพระสังฆราชให้ท่านกลับมาฟื้นฟูเผยแพร่ส่งเสริมรวบรวมเรียบเรียงจัดตั้งสังฆมณฑลแต่สมัยนั้นต้องเรียนว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนป่ารกชัดท่านก็นึกถึงสำนักของปู่ย่าตายายสำนักใหญ่ที่สุดก็คือวัดประดู่กับวัดโรงธรรมก็รวมเป็นวัดเดียวกันเป็นวัดประดู่โรงธรรมท่านก็เป็นเจ้าอาวาสองค์แรกก็เป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนางั้นพระตามวัดต่างๆรุ่นสองต่อจากหลวงปู่รอดเสือหลายท่านก็ต้องนึกถึงกงจาบหลวงพ่อม่วงวัดโบสถ์หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนก็กลับมาประวัติหลวงพ่อกันธรรมโชติหลวงพ่อกันเกิดปี สองพันสามร้อยเก้าสิบ สมัยปลายรัชกาลที่สามเกิดที่บ้านอรัญยิกอรัญยิกตรงนี้นะครับในประวัติศาสตร์เป็นบ่อนอยู่ตรงปากกระท่าอำเภอท่าเรือก็คือที่หลวงพ่อกันเกิดนี่แหละครับตรงนั้นเป็นศูนย์รวมชุมนุมนักเลงประวัติท่านโชคโชนครับท่านเป็นกระบี่กระบองเป็นมวยท่านใช้ชีวิตลูกผู้ชายโชคโชนเป็นนักเลงหัวหมู่ใหญ่ในนครหลวงเรียนคาถาอาคมมาก่อนบวชเป็นเพื่อนหลวงพ่อนวมวัดกลางแล้วก็ยังมีพระอีกหลายท่านนะครับคือเพื่อนท่านหลวงพ่อกันบวชเมื่ออายุยี่สิบเจ็ดปีครับปี สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ดหลวงพ่อกันมาบวชที่วัดประดู่ทรงธรรมมีพระยานไตรโลกเจ้าคณะจังหวัดเป็นอุปชานะครับผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความเป็นนักเลงเรียนกระบี่กระบองต่อไปนี้เรื่องศึกษาพระธรรมก็มาศึกษาเรื่องปิดวิปัสสนาธุระวัดประดู่ทรงธรรมนั้นเขาเรียกว่าตักกศิลาอยุธยาตำราวัดประดู่ทรงธรรมมีเรื่องอะไรบ้างครับตำราพิชัยสงคราม ตำราดูฤกษ์ดูนามตำราการรักษาเลิกยาตำราคงกระพันธาตรีและธรรมของขลังพอเรียนธรรมเรียนบาลีเรียนประโยคหนึ่งประโยคสองนักธรรมเริ่มอ่านหนังสือธรรมออกก็จะเป็นการแปลงพระไตรปิฎกออกเป็นพระสูตรเป็นเรื่องของบทสวดมนต์แล้วก็ออกมาเป็นเรื่องของการเขียนคาถาอาคมก็จะกลับไปว่ายุคหลวงพ่อการบวชเนี่ยนะครับการทำเหรียญวัตถุมงคลการทำตะกรุดยังไม่มีเท่าไหร่ครับเพราะว่าชนวนมวลสารมันหายากหลวงพ่อกันหลังจากบวชแล้วศึกษาพระธรรมวินัยแล้วท่านออกธุดงค์ครับออกไปพระพุทธบาทออกไปทิศเหนือไปถึงชเวดากองไปศึกษาเล่าเรียนสุดท้ายท่านก็กลับมาก็คงมีญาณบารมีได้รับพรจากครูบาอาจารย์ให้มาบูรณะวัดพระญาตินั้นก็กล่าวประวัติเรื่องวัดพระญาตินิดนึงเขามีตำนานว่ามีหญิงงามลูกหลานพญาลูกชาวบ้านพระบรมวงศานุวงศ์พระมหากษัตริย์ไปเห็นหญิงงามจับไปแต่งตัวให้ดีก็นั่งคานหามมาแล้วก็มาลงเรือที่วัดพระญาติญาติพี่น้องก็มาส่งกันที่วัดพระญาติเพราะวัดพระญาติติดกับคลองข้าวเม่าก็เลยกลายเป็นที่อำลาญาติพบญาตินี่แหละครับก็คือพบญาติลาญาตินัดพบกันเพราะเจ้านายแต่ก่อนถ้าเข้าวังแล้วเขาไม่ให้ออกมาอำลาญาติพี่น้องกันก็กลายเป็นตำนานวัดพระญาติก็เลยเป็นตำนานการสร้างวัดสมัยหลวงพ่อกันท่านก็เลยมาบูรณะวัดพระญาติสมัยนั้นก็เป็นป่ารกชัดนะครับก็คงไปเต็มด้วยสิงสารสัตว์หลวงพ่อกันท่านเป็นพระที่ธุดงค์มาทั้งทั่วประเทศละแล้วก็ไปถึงพม่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านดงพญาเย็นผ่านดงพญาไฟท่านคงเล่าเรียนวิชาสัตวิทยามาสามารถคุยกับอีกาคุยกับนกหนูสัตว์ป่าธรรมชาติได้ก็ทำเป็นที่ล่ำลือเขาก็กลับมาถึงหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าอีกนิดนึงทำไมต้องพูดหลวงปู่สุขหลวงปู่สุขท่านเป็นพระเถรานุเถระของปากคลองปากคลองมะขามเฒ่าตรงนั้นเนี่ยก็คือต้นทางของแม่น้ำท่าจีนหรือแม่น้ำสุพรรณอยู่เหนือเขื่อนเจ้าพระยาหลวงปู่สุขนั้นเป็นชาวชัยนาทแล้วท่านก็ไปร่ำเรียนที่กรุงเทพวัชนะสงครามแล้วก็บวชเรียนที่กรุงเทพแล้วก็กลับมาก็เป็นพระที่ไปร่ำเรียนสายวัดระฆังมาเหมือนกันแล้วก็เป็นพระที่มีความรู้ความสามารถทางด้านมนต์คาถาลักษณะจะคล้ายกันหลวงปู่สุขสามารถเสกหัวปลีเป็นกบเป็นกระต่ายสามารถเสกใบไม้เป็นต่อเป็นแตนนี่หลวงพ่อกันพิเศษของท่านคุยกับอีกาได้คุยกับปลาปลากระเป้าได้คุยกับไก่ได้รวมไปถึงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยจะเป็นรุ่นพี่รุ่นพ่อหลวงพ่อกันที่พูดอย่างนี้เนื่องจากอย่างนี้ครับชีวิตของพระเถรานุเถระหลวงปู่สุขหลวงพ่อกันหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหรือหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังต่างท่านโด่งดังเพราะว่ากรมหลวงชุมพรนั้นท่านเป็นผู้บัญชาการกองทัพเรือท่านไปไหนเนี่ยก็มีทหารติดตามและที่สำคัญก็เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับก็คือครูบาอาจารย์ความที่สองครับความการแพทย์ยังไม่เจริญสมัยนั้นพระเกจิจะต้องเป็นพระผู้ทรงวิทยาคมและต้องเป็นหมอยาดังนั้นหลวงปู่สุขจะเก่งเรื่องยารักษาสมุนไพรมีตำรายาแต่หลวงพ่อกันท่านต่อกระดูกเสกคาถาทำเวทมนต์ต่างๆและที่สำคัญครับปี สองพัน สี่ร้อยหกสิบสี่ กองทัพบกนำคลังแสงมาไว้ที่อยุธยาครับกองโรงงานวัตถุระเบิดพร้อมด้วยเตาผลิตไฟฟ้าพอเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งพอทหารเข้ามากรมหลวงชุมพรเข้ามาเดินทางศึกษาก็ทำให้หลวงพ่อกันนั้นเป็นที่โด่งดังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมีการเกณฑ์ทหารมีรบทัพจับศึกทุกคนก็เริ่มเกิดความกลัวและทุกคนก็เริ่มหาของขลังของดีฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกันหลวงปู่สุขดังนั้นครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับก็จะต้องมาจากวัดประดู่ทรงธรรมก็กลับไปอีกนิดนึงมีกงจ่าเป็นรุ่นพี่หลวงจ่าที่แก่กว่าหลวงพ่อกันนะครับหลังจากนั้นหลวงปู่เทียมก็รุ่นหลังหลังจากนั้นจะเกิดพระเกจิรุ่นหลังก็ศึกษากันต่อไปนั้นหลวงพ่อกันโด่งดังด้วยกันว่าท่านเป็นพระเถระที่ทรงวิทยาคมและก็ให้ความเมตตากับศิษยานุศิษย์ไม่ว่าตำรวจทหารข้าราชการแม้กระทั่งเหล่าโจรทั้งหลายก็เลยเกิดการขอให้ท่านจัดทำวัตถุมงคลก็คือเหรียญหลวงพ่อกันปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ผมเรียนท่านผู้ชมอีกนิดครับหลวงตาหลวงปู่ในอยุธยาน่ะท่านไม่มีบารมีบุญขนาดจะแกะพระหรอกแต่สายกรมหลวงชุมพรสายทหารสายเจ้านายในกรุงเทพแหละครับมาขอถ่ายรูปแล้วก็มาศึกษากิตยาคมเพราะเรียนกลับไปนิดนึงครับสมัยรัชกาลที่ห้าท่านเสด็จประพาสต่างประเทศเนี่ยท่านไปเห็นการทำเหรียญที่ฝรั่งเศสอังกฤษเหรียญกระสาบที่มอบเป็นที่ระลึกอะครับกับประจวบสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยเรายังใช้เงินพดด้วงมันไม่ทันสมัยก็เลยก็เลยนำเทคโนโลยีมาจากฝรั่งเศสมาทำเหรียญกระสาบเหรียญเฟื้องเหรียญสลึงเหรียญบาทใหญ่ๆครับมีบันทึกครับในรัชกาลที่ห้าท่านทำเหรียญพระพุทธชินสีเป็นเหรียญแรกของประเทศไทยประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าๆเกิดเหรียญพระพุทธชินสีก็เกิดการสร้างเหรียญขึ้นในสมัยรัชกาลที่หกก็มีความคิดขึ้นว่าเกจิอาจารย์หลายๆวัดที่เรารู้จักก็จัดสร้างเหรียญวัตถุมงคลก็รวมมาถึงหลวงพ่อกันเดี๋ยวเล่าท่านผู้ชมนิดนึงคนโบราณเนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายรูปอย่างหลวงพ่อกันเนี่ยท่านให้ถ่ายรูปไปถือว่าเป็นคุณวิเศษนะครับเพราะคนโบราณเขาบอกใครถ่ายรูปแล้วมันจะเสียชีวิตงั้นคนที่มาขอท่านเนี่ยก็ต้องเป็นเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ขอถ่ายรูปไปขอแกะบล็อกแล้วท่านก็ให้ยันไปแล้วก็ขออนุญาตงั้นเหรียญรุ่นแรกๆก็ถือหลวงพ่อกันเนี่ยเป็นเหรียญที่หนึ่งคุณวิเศษเพราะอะไรท่านไม่อยากให้ทำแต่สองลูกศิษย์ลูกหาขอทำเพื่อจะสร้างโบสถ์ก็เลยเป็นที่นิยมกันนะครับหลวงปู่กันเป็นหนึ่งในพระเถรานุเถระห้าถึงหกรูปที่อนุญาตให้สร้างเหรียญและเป็นการนำเหรียญให้บูชาเลยเป็นที่นิยมของลูกศิษย์รุ่นหลังๆว่าการสร้างเหรียญคณาจารย์เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาบูชาสมัยนั้นเนี่ยนะครับเหรียญต่างๆเขาเอาไว้ติดตัวไปออกสงครามรบท่านเป็นพระเถระองค์เดียวในอยุธยาที่สร้างเหรียญเก่าแก่และพิธีเข้มขลังท่านปลุกเสกด้วยตนเองเลยกลายเป็นตำนานเหรียญในหนึ่งคณาจารย์เพราะอะไรครับท่านเป็นพระผู้ใหญ่ที่ทรงวิทยาคมเก่งกล้ามีความสามารถปากต่อปากปากต่อปากและที่สำคัญหลวงพ่อกันโด่งดังเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านเป็นทหารผมมองอีกเรื่องหนึ่งเรื่องพยงพยันตกุฎเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นความลับท่านอาจจะทำเดี่ยวแล้วก็ให้เจ้านายคือผมไม่สามารถจะบอกได้ว่าใคร เอาตะกรุดไปได้มั่งเพราะแต่ก่อนเขาไม่บอกหรอกเพราะเขามาขอส่วนตัวหลวงปู่หลวงตาเหมือนพระยงพระยันวัตถุมงคลที่ดีที่สุดที่ท่านทำคือไตรมาสนะครับไตรมาสหมายถึงช่วงเข้าพรรษาดังนั้นหลวงพ่อกันเป็นศูนย์รวมของทหารกล้าทั้งกองทัพเรือกรมหลวงชุมพรทหารบกใครเป็นผู้ว่าในอำเภอพญาโบราณราชธานินทุกคนจะต้องรู้จักหลวงพ่อกันฝากตัวเป็นลูกศิษย์และที่สำคัญครับจำไว้แม่นครับท่านเป็นพระอุปัชฌาย์กลั่น ท่านเป็นผู้ที่บวชพระสงฆ์ให้กับเหล่าพระเกจิในอยุธยาท่านเป็นตาหลวงพ่ออั้นหลวงพ่ออั้นก็เป็นลุงหลวงสมเด็จวัชนะสงครามหลวงกงจาบก็เป็นครูของหลวงพ่อกันงั้นจะมีเครือญาติก็จะเล่าท่านผู้ชมฟังว่าลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกันใครเรียนดีท่านก็ส่งไปเรียนกรุงเทพและก็ลูกศิษย์ลูกหลานท่านก็คือสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าเจ้าคุณนิยมสมเด็จนิยมท่านก็คือลูกศิษย์ลูกหาวัดพระญาติเป็นถึงกรรมการมหาเถรสมาคมแล้วก็เป็นรองสมเด็จดังนั้นพระสายอยุธยาเอาตั้งแต่นครหลวงไปเนี่ยนะครับสมเด็จวัดสามพระยาแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยอาจารย์แก้วเนี่ยนะครับก็ไปตามสายลูกศิษย์หลวงพ่อกันดังนั้นวันนี้เป็นที่ล่ำลือประวัติของหลวงพ่อกันนั้นวิชาทางไสยศาสตร์ของท่านยังไม่เสื่อมคลายหายไปไหนนะครับหลวงพ่ออั้นสืบทอดหลวงพ่อเฉลิมท่านก็พัฒนาวัดสร้างพระพุทธศรีอโยธยาและปัจจุบันนั้นบารมีของหลวงพ่อกันหลวงพ่อเฉลิมหลวงพ่ออั้น ก็ยังสร้างพระอุโบสถที่งดงามวันนี้ท่านสามารถเดินทางไปกราบได้กลิ่นอายของความเข้มขลังก็ต้องเรียนว่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อกันไม่ใช่ธรรมดานอกจากเจ้านายในรั้วในวังแล้วนายทหารผู้ใหญ่และเหรียญที่ท่านเข้มขลังเพราะท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและยังเป็นพระที่ถือว่าเป็นสายวิปัสสนาต่อลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์สมัยกรุงศรีอยุธยาครับวันนี้คุยเรื่องหลวงพ่อกันโดยสังเขปไม่ได้เน้นไปเรื่องวัตถุมงคลแต่เน้นให้เห็นว่าท่านก็เป็นผู้ทรงอภิญญาก็คือเดินธุดงค์ทั้งเรียนปริยัติทั้งปฏิบัติและสิ่งที่ท่านฝากไว้ก็คือวัตถุอันเป็นมงคลทุกวันนี้ครับครับขอบคุณสำหรับติดตามครับงงสงสัยไปอ่านดูในเว็บไซต์แต่ของผมประมวลให้เห็นว่ากว่าจะมาเป็นหลวงพ่อกันและหลวงพ่อกันทำเหรียญเพราะอะไรยังไงก็ขอบคุณ AYOTHAYA MEDIA กดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาว่าอาจารย์ขาวพูดดีไม่ดีแล้วก็อยากจะให้พูดเรื่องอะไรขอบคุณครับ
AYOTHAYA Media International.